มื้อนี้ได้นึ่งปลารดใหญ่มาให้คุณยายจ้า กับน้ำจิ้มแปะซะ เฮ็ดเป็นน้ำจิ้มแปะซะนี่ ปลารดตัวใหญ่ใหญ่
อืม
นึ่งใหม่ใหม่มาร้อนร้อนเลย
ดี
มื้อนั้นต้ม มื้อนี้นึ่งค่ะ นึ่งปลารดนา ปลารดได้มาจากในบ่อ บ่ออยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเรานี่ล่ะค่ะ ปลาบ่แม่นปลารดเลี้ยง
อืมมันแซ่บ
น้ำจิ้มก็เฮ็ดเป็นแบบแปะซะมาให้คุณยายจิ้มค่ะ จิ้มกับนึ่งปลารด อันนี้อินทผลัมเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ อินทผลัมไว้ท่าให้คุณยายกิน ยามกินข้าวอิ่มแล้วก็สิตามด้วยผลไม้หวานหวานฉ่ำฉ่ำ บางเทื่อก็กินกับข้าวเลยล่ะค่ะ บ่ได้รออิ่มดอก กินไปพร้อมพร้อมกันนี่ล่ะ เทิงปลา เทิงผลไม้ นึ่งปลารดใหญ่ ปลาธรรมชาตินะ กินแซ่บ กินนัว ถ้าเป็นปลาธรรมชาติแล้วคุณยายเลามัก กินแล้วมันสิแซ่บกว่ากัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน
มันก็รส
หัวปลารด
หัวปลารสบ่มีวันกิน โอ้ย ตัวปลาไหม
คุณยายสะออนโตปลา รสใหญ่ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เนื้อหลายๆ เนื้อหลายๆ มันๆ ปลายามนี้มันแซ่บ
ของลำไยเด้อลูกหลานเด้อถึงเป็นรสให้แค่มันแสบ แสบทั้งมัน หนึ่งเตี้ยดี
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ